เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
สุพัฒนพงษ์ไม่รู้นะคะยังไม่คุยนายกรัฐมนตรีเรื่องทั้งการโยกตำแหน่งหรือการปรับคณะรัฐมนตรี นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานวันนี้เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อประชุมครม.ตามปกติแต่เมื่อรถยนต์ถึงหน้าตึกบัญชาการหนึ่งค่ะนายสุพัฒนพงษ์ได้ลงจากรถพร้อมกับยิ้มทักทายสื่อมวลชนและก็ทำบัตรประจำตัวครม.ที่ติดหน้าอกเสื้อหล่นที่ประตูรถค่ะจนผู้ติดตามนะคะก้มเก็บและก็มอบให้นายสุพัฒนพงษ์ซึ่งเจ้าตัวก็หันมากล่าวติดตลกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าลางไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยทำให้ผู้สื่อข่าวนะคะก็ส่งเสียงฮือฮาจนนายสุพัฒนพงษ์ก็หันมายิ้มให้ค่ะจากนั้นนะคะก็ได้มีการถามคำถามถึงกระแสข่าวการปรับครม.ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ว่างอยู่จะปรับให้ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยประเด็นนี้นะคะนายสุพัฒนพงษ์บอกว่ายังไม่รู้ส่วนจะมีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเรื่องปรับครม.หรือไม่นั้นเจ้าตัวก็โบกมือปฏิเสธและบอกว่าไม่มีค่ะ ขณะที่วิษณุรับนะคะกำลังหารือกระทรวงท่องเที่ยวค่ะเพื่อพิจารณาวันหยุดยาวหรือวันหยุดเพิ่มเติมในเดือนพฤศจิกายนนี้ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ได้กล่าวถึงวันหยุดพิเศษบอกว่ากำลังหารือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อหาวันหยุดที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะเพราะว่าเดือนตุลาคมมีวันหยุดค่อนข้างมากแล้วและก็คาดว่าจะหยุดยาวรวมสี่วันนะคะซึ่งรวมไปถึงเสาร์อาทิตย์ด้วยส่วนจะเป็นช่วงสัปดาห์วันออกพรรษาหรือว่าวันลอยกระทงนั้นนะคะนายวิษณุบอกว่าต้องหารือกันก่อนว่าจะสามารถโปรโมทการท่องเที่ยวรวมถึงความสะดวกด้านการจราจรด้วยซึ่งรัฐบาลก็เป็นห่วงว่าหากปลายเดือนเกินไปเนี่ยเงินในกระเป๋าของประชาชนจะไม่พอที่จะท่องเที่ยวทางนี้ช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ค่ะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบหกสิบเก้าปีนะคะใกล้ถึงในช่วงวันหวยออกพอดีเลยค่ะผู้สื่อข่าวก็เลยถามอายุของนายวิษณุเครืองามนะคะและผู้สื่อข่าวก็แซวว่าเอ๊ะจะเป็นเลขอั้นแน่นอนนายวิษณุนะคะก็ตอบกลับมาว่า เก้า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 หกเก้า แน่นอนและก็เดินขึ้นห้องประชุมครม.ในทันทีเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่นิด้านะคะมองรัฐบาลไม่มีทางเลือกในการปรับครม.ใหม่ค่ะชี้การที่งบประมาณหกสิบสี่ล่าช้ากว่าแผนเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะกระทบต่อความเชื่อมั่นและเรื่องของเสถียรภาพ นายยุทธนาเศรษฐปราโมทค่ะอาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าสำหรับกระแสข่าวการปรับครม.สูตรใหม่ที่จะโยกนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไปนั่งรัฐมนตรีคลังนะคะส่วนนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไปนั่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมค่ะขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็โยกไปเป็นรัฐมนตรีพลังงานซึ่งแนวทางนี้อาจจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดซึ่งก็หวังว่า ซึ่งจะหวังให้ดึงคนนอกเข้ามาทำงานคงไม่มีใครกล้าเข้ามาบริหารงานในขณะนี้และก็ปัจจุบันรัฐบาลอาจจะไม่ค่อยมีทางเลือกมากนักนะคะนอกจากนี้ค่ะเรื่องงบประมาณ หกสิบสี่ ที่อาจจะล่าช้าไม่สามารถเบิกจ่ายได้ทันในวันที่หนึ่งตุลาคมส่วนตัวมองว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นและรัฐบาลไม่มีเหตุผลใดๆจะมาอ้างเลยค่ะที่สำคัญนะคะจะยิ่งบั่นทอนเสถียรภาพของรัฐบาลลงไปด้วย จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.